พวกนี้ใส่
อันนี้หลวงพ่อลากออกไปเมื่อกี้เอง
อ๋อมันมันเนี่ย
เอาเศษมัน
นี่ลากออกไปอ่าลากไปเมื่อกี้เองแตก
เนี่ยมันก็หินอะไรเนี่ย เหลี่ยมปั๊บมับเลยเนี่ย
สิบปีมันก็เชื่อมมาปู่บ่สิบปีมันเชื่อมกันเลยบ่
แตกไปเถอะ เชื่อมกันเลยมันบอกเกินที่ปีอยู่หรอก
โอ้
ร้อยปีขึ้นไปมันจะติดกันเลย
โอ้
นี่อาศัยว่าจะขูดหน้านี่ให้มันเรียบแล้วก็ที่มันอัดก็เหมือนขูดนี่นี่ให้มันอัดไปเลย
ครับครับ
อ๋อขี้มันอัดไปเลย
อืมที่มาไปเลย
เออเนี่ย
ก็แรงนี่
ตำราขอมนี่เนาะ
ตำ
ไม่มีวิศวะที่ไหนมาออกแบบหรอก
ขอมขอมเขาไม่ได้บอกวิธีนี้แหละ
บอก
ขอมเพียงแต่ว่าเอาท่อนไม้ลงลงฐานล่างนะครับ
อ๋อ
แต่นี่เป็นทฤษฎีใหม่เหรอเนี่ยผมไม่เคยได้ยินนะ
เนี่ยขุดจนถึงดินดานแบบเที่ยวเพชรให้ดูนะ
ยิ่งกว่าวิศวกรอีก
โอ้
เป็นสารเนี่ยแล้วเอาหินนี่
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
อันนี้
เออลงไปอัด
อัดลงไปมันเป็นช่องทุบ
กิตติมศักดิ์ของวิศวกร
มันเป็นช่องไม่นึกช่างมัน
ต้อง ต้องไปบอกคนนั้นมาเรียน
แล้วรู้ไหม ไปดูพีระมิดของไอ้ประเทศทางอะไรอียิปต์อียิปต์ไหม
ถ้าจะก่อขึ้นไปเนี่ย
เขาทราย
ครับ
เข้าทราย
นี่ขนสายน้ำโขงมาเมื่อตอนยังไม่อัดมันขุดหน้า
ครับ
เออ
ถมถมสูบน้ำลงไปเนี่ย
อัดเลย
น้ำก็ไหลไปตามคลองคลอง
เออเออ
ทรายเปียกมันจะแน่น
เออ
พอมันแห้งมันพองตัวขึ้นมา มันทรายไปจะอุดลอกหินซอกอยู่ในนั้น
โอ้สุดยอด
เพราะหินนี่มันอัดกันแน่นอยู่แล้วแต่มันมีช่อง
ครับ
เอาทรายมาลง หลวงพ่อทำไปแล้วแล้วก็ขูดหน้ามันเรียบ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผู้ดูแลได้เยอะนะที่ขนาด
ที่อาจารย์อัดลงเยอะๆนี่เจตนาจะสร้างอะไรไหมครับบริเวณนี้เนื้อที่ตั้ง
ก็บอกแล้วสร้างเจดีย์อยู่คู่โลกนั่นพระใหญ่
เจดีย์คือโลก
อ๋ออันนั้นพระใหญ่อันนี้เจดีย์
พระใหญ่ เจดีย์พระใหญ่นี่กำลังจะลงนี่ลงฐาน
เจดีย์อยู่คู่โลก
เฉพาะฐานนี่ต้องโอ้โห
อ่าอ่าอันนี้ยังไม่ถึงฐานอันนี้เป็นฟุตบาทจะปูรอบเต็มลานนี่เสียก่อน
เจดีย์อยู่คู่โลก
ครับ
ปูขลับนี้เสร็จแล้วก็จะมาก่อเจดีย์ตรงนี้กลางเจดีย์อยู่เนี่ย
ครับ อืม
นี่นี่
โอ้อันนี้จะทำเป็น
โอ
ยัง้ไงก็มีบุญมา
จะทำเป็นลาน
มีบุญมาหิ้วปูน
เจดีย์นะนี่
เจดีย์อยู่คู่โลกมันจะสร้างอะไรอีก
เลยนะครับปู
ตายแล้ว
ยังไงขอให้มีได้มาหิ้วปูน
เนี่ย
โอ้
ต้อง
ไม่มีโกน
แล้วไอ้
ตอนอย่างเดียว
อันนี้ถ้าเป็นแผ่นดินไหวก็ไม่เคลื่อนใช่ไหม
ไม่เคลื่อน
ไม่เคลื่อน
เพราะอันนี้จะปูเต็มลานนี่เพราะในในลานที่ขูดนี่คืออันนี้ทางนั้นอยู่ใต้ดินนี่
ครับ
เป็นทั่วบริเวณนี่
อันนี้แค่นี้นะพี่ถ้าปูเต็มลานหมดมันจะอลังการขนาดไหน
เออนั่นแหละครับ
เต็มลานเสร็จแล้วจะมาก่อเจดีย์ตรงกลาง
ครับ
นี่ศูนย์กลางของเจดีย์
โอ
เอาศูนย์กลางของเจดีย์เล้ยเนาะ
ตรงนี้เป็นศูนย์กลาง
นี่คือสะดือ
ตรงนี้เป็นศูนย์กลางเจดีย์
เจดีย์ก็อยู่นี่
อืม
แล้วก็จะทำแบบว่ากำแพงน้ำรอบเห็นไหม
ขออนุญาตให้
สร้างปราสาท สร้างสำนักพระราชวังสร้างเจดีย์ โบราณเขาจะขุดคลองจับระดับน้ำไว้
ครับครับ
เขาจะลดระดับน้ำไว้ให้น้ำ ถ้าเสมอกันเนี่ยน้ำซึมมาจากที่สูงกว่ามันจะไม่ชื้น ถ้าหากขุดคลองรอบแล้วจับระดับน้ำในคลองมาให้มันขึ้นมาเพียงนาดิน ดินนี่ก็จะแห้งฝนตกมันก็ไหลลงคลอง แม่กำลังทำอยู่
<laughs> อืม
มันต้องมองไป หลายล้านกลับไม่ใช่ว่าทำแล้ว
ขออนุญาตทุกท่านครับอ่า
เรือ
ให้ท่านพระอาจารย์เป็นประธาน
พวก
เราจะไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายกับ
มาพวก
โอ้ย
ศูนย์กลางเจดีย์อย่างนี้นะครับ
เอาเอา
เดี๋ยวอันนี้ผมถ่ายคลิปอยู่แต่ว่าก็จะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยมาถ่ายด้านนี้สิ
เออเออครับ
เอาไม่เห็น
เอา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 ให้สวยงามเอาให้สวยงาม
น่ะเห็นไอ้นั่นกับ
เอาเอา ครับครับ
ดูไปบนเขาเนี่ยจะทำบ้านเรือนไทยลอยบนอากาศเป็น
เป็นไมโครเนาะ
อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
เรือนฟ้าน้ำ
อันนี้ผมถ่ายภาพเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็จะครอปเอาได้ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเดี๋ยวมามาช่วยจับกล้องให้หน่อย
แต่ไม่ให้อยู่ จะจอดเอาต้อนรับความที่ไหน
ครับครับได้ได้ครับ
เออเออเอาไม่ค่อยเห็นนะครับมามาจับเลย ไม่เป็นไรผมตัดต่อเอาเองครับ
ครับ
อ๋อต้องมีตัวเอ็มด้วยใช่ไหม
ครับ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 
ครับครับ
เอาไม่ต้องทำอะไรครับให้ตรงๆพอครับ
อ๋อ ตรงตรง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเมตตาของท่านอาจารย์หนุนสุวิชโย ผมมาเป็นลูกศิษย์ท่านปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ ด้วยวิสัยทัศน์ของท่านพระอาจารย์ครับผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าท่านพระอาจารย์จะคิดไม่ได้เอาเข้าตัวเองเนี่ยเชื่อนานแล้ว แต่ว่าคิดเพื่อให้โลกนี่โดยเฉพาะเจดีย์กับบริเวณวัดเนี่ยเพิ่งจะมาทราบความจริงวันนี้แหละครับ เพราะว่าตัวท่านก็อายุ หกสิบเก้า เมื่อกี้ก็มีคนมาแซวผมว่าถูกหวยไหม ผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น ท่านพระอาจารย์เมตตาได้
นี่อยู่ อยู่คู่โลกกันอยู่อยู่คู่โลก
ครับช่วยพูดอะไรกับคนทั้งโลกหน่อยครับว่าสิ่งที่ท่านพระอาจารย์ทำนี้เพื่ออะไรก็เป็นสิริมงคลครับ
อ๋อเอาอย่างนี้เอาเรื่องน้ำดีกว่าเรื่องน้ำนี่ลงทุนมากที่สุดเพราะชีวิตทุกคนอยู่ในน้ำแม้จะร้อยปีพันปีล้านปีล้านกัป ทุกคนมีชีวิตก็ต้องอาศัยน้ำฉะนั้นแหล่งน้ำกับเจดีย์อยู่ทั่วโลก พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้โลกใบนี้ก็ดีพระปัจเจกหรือทรงว่างก็ดีใครเกิดมาในโลกนี้ถ้าโลกนี้ยังไม่สละเจดีย์จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นพุทธสถาน กับเรื่องแหล่งน้ำนี่ที่เราทำไว้ไม่ได้กั้นภูเขากั้นภูเขานั้นมันมีสิทธิ์จะพังไม่กี่ชั่วคนไม่กี่พันปี หนึ่งพัน อันนี้จะอยู่ภูโลกนี้ จะเลี้ยงชีวิตคนนับไม่ได้ แต่ว่าเสียดายอย่างเดียว กระทรวงทบวงกรมไม่ได้เห็นเลย
ก็จะเห็นวันนี้แหละครับ
ก็เลยใช้แต่งบหลวง ดีว่าเกิดมาเป็นพระรูปหล่อมัน แต่ไม่ใช่รูปนี้นะคือหล่อรูปรูปหล่อแล้ว
เออ
คนเช่าบูชาเงินมันสร้าง
รูปหล่อ รูปหล่อเจ้าบูชา
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับอาจารย์เมตตาครับพาชม
หินศิลาเนี่ย
บริเวณวัดครับสามสิบกว่าปี
แต่
พลิกแผ่น
ที่มาเรียนกรรมฐานกับท่านนี่ก็
แผ่นดินนะโอ้สุดยอดสุดยอด
พลิกแผ่นดินให้เป็นหลังน้ำสองพลิกแผ่นดินให้แข็งแกร่ง
เห็น สิ่งที่ท่านพระอาจารย์ทำไม่ได้ทำเอาเข้าตัวเองครับมีแต่ทำเพื่อประเทศชาติพระพุทธศาสนาและก็ประชาชนในประเทศไทยและก็คนทั้งโลกครับ
ในเกิด ไม่ว่าประเทศไทยเลย
พระอาจารย์คิดใหญ่และก็ทำเพื่อ
ที่ ที่อยู่โลกมันจะกี่แสนกับล้านกับ
ใหญ่ๆให้กับ โลกนี้นะครับ
ทำเพื่อมวลมนุษยชาติเลย
พวกเราก็คงก็ได้ร่วมมือท่านมีข่าวตอนไหนเราก็มาเนาะ
เห็นไหมปิดประเทศแค่โควิดน้ำจะไม่กินยังไม่มีเลยบางบ้านอ่ะข้าวจะกินยังไม่มีเราให้คิดอยู่อย่างนั้นเลย เห็นไหม
ครับผม
เรา
อันนั้นนี่ของหลวงพ่อนี่ จะอยู่เป็นร้อยเป็นพันนึงข้าวก็มีกินพืชพันธุ์อาหารเก็บกินได้หมดครับ
เก็บกินได้เลยไม่ได้ไปไหนก็อยู่ได้หมด
เลี้ยงคนเดี๋ยวนี้ก็อยู่เป็นหลายครอบครัวนะที่ อย่างในวัด
อืม
ครับ
บางทีก็เป็นร้อย ทุกวันนี้ซื้ออาหารนี่ น้อยที่สุดคือวันละหมื่นไม่ขาด
อืมครับ
เลี้ยงทั้งคนงานทั้งคนไปคนมา
ครับครับผม เราก็มาช่วยกัน
เดือนหนึ่งนะต่ำกว่าล้านห้าไม่พอจ่ายเลย
ไม่พอใจอ่ะนะโอ้
นี่ติดหนี้ก็เป็นว่าเล่นเลย ค่าน้ำมันเป็นแสน ร้านวัสดุนี่สามล้านกว่ายังไม่ได้ใช้
ก็ให้หายหนี่ไป
ไม่เป็นไรคนไม่เป็นหนี้เขาว่ามีไม่มี power ไม่มีศักยภาพ
เออไม่มีไม่มีเครดิตไม่มีเครดิต
ครับ
ไม่มี power มีศักยภาพเขาจะให้เครดิตเลย
ครับครับครับ
เราเราถ่ายรูปกับแกนเจดีย์ในอนาคตเราจะไม่เห็นแกนเจดีย์
สุดยอดปูสุดยอด สุดยอดปู
นี่มันจะมีทางเดินตรงนี้
ที่อยู่ตรงกลางนี่นะครับ
คือเราจะก่อขึ้นตันไปหมดแล้วก็จะมีช่องทางเดินสองลีกกันได้
อ๋อ อืม ครับผม
ทะลุ ก็หินนี่จะแบบว่า ถ้าจะช่องทางนี้เราก่อนี่เป็นก่อก็นี่ใช่ไหมแล้วเขาขยับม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 านี่ก็ตันขึ้นไป
ครับ
มันจะค้ำกัน
ครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด
วิศวกรรมของทั้งจีนและก็ของขอม
เกิดมาสามชาติแล้วก็ดึงมาดูได้ใน
เพิ่งเห็นครั้งแรก
คือเห็นปะ
เพิ่งเห็นการทำฐานเจดีย์
รู้ไหม
ครับ
ใหญ่
ผู้การทั้งหลายเนี่ยจะให้หวังชีวิต เราวิศวะ ได้ แต่หลวงพ่อคนเดียว ไม่มีแบบไม่มีแปลนอะไรทุกเรื่อง
รู้ได้ยังไง
บอกโอ้พระแก่ๆสมองจะมาคิดเขา
<laughs>
เอาเรา
ไป
เอาว่าเราแก่นี่
งั้นพาพระอาจารย์เข้าร่มก่อน
โอเค
ก็ไปไปครับ
ไปขอบคุณครับ
หลวงพ่อมาตากแดดจนเกรียมแล้ว
<laughs>